ก็เป็นตู้ที่ไม่ได้เน้นความสวยงามมากนักนะครับ แต่ว่าเน้นการดูแลรักษาที่ง่าย พื้นเป็นทรายหมดเลย แล้วก็เลี้ยงแพะ เดี๋ยวเอาแพะมาเพิ่มด้วยอีกสักหนึ่งชนิดนะครับ แล้วก็ครบถ้วนแล้ว ที่เหลือก็รอต้นไม้โต มีที่ให้กุ้งอยู่เพื่อหลบ มีบ้านให้ปลาแอลหนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็นเซตตั้งตู้ขนาด หกสิบ เซนครับ หกสิบ พี หกสิบ สามสิบ สูง สามสิบหก อันนั้นเลี้ยงต้นไม้เพื่อจะเอามาใส่ตู้จริงนั่นแหละครับ ลงมาดูอุปกรณ์กันว่าผมใช้อะไรตั้งตู้บ้างนะครับ ปูพื้น Power Sand Advance ADA นะครับ ก็ผมใช้แบรนด์ที่ดีที่สุดเพื่อความสมดุลที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับทรายเนื่องจากว่าใช้แบรนด์ไหนก็แล้วแต่สี ผมก็เลยใช้นี้ ประหยัดดี แล้วก็ได้สีที่ต้องการด้วยนะครับ Crazystone สอง อัน กล่อง เดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคการปลูกต้นไม้ในกล่อง เพื่อแยกชนิดต้นไม้ไม่ให้มันไหลไปรวมกัน ดิน Crazystone เก้า ลิตร เม็ดเล็ก แล้วก็หินใช้เป็นลาวาออสเตรเลีย รวมกับลาวาญี่ปุ่น หินฟูจิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จำชื่อไม่ได้น่าจะใช่ กรอง ใช้เมทิกหนึ่งกระปุกเล็กใช้ Crazystone ด้วย ถุงแบ่งวัสดุกรอง อันนี้วัสดุกรองที่แถมมากับเนตเล่ตัวนี้ Neosoft ต้องการน้ำอ่อนสักหน่อย pH น้อยๆนะครับ ใช้ Neosoft รวมกันกับ Matic แล้วก็ Crazystone เดี๋ยวดูว่าจะเหลือพื้นที่ไหม ถ้ายังเหลือช่องว่างอยู่ผมก็ใส่ฟองน้ำเข้าไปแทนนะครับ ฟองน้ำมีของ Eheim เองเลยสีดำ แล้วก็ฟองน้ำจากจีนเอามาตัดเอง ตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ ผมจะใช้ Purification อันนี้ แบคทีเรีย จากนั้นกรองก็จะเป็น Eheim สองสองหนึ่งสาม จริงๆต้องใหญ่กว่านี้ กรองใหญ่กว่าตู้ก็จะดีครับ น้ำถังเพื่อความสะดวกผมไม่ต้องการจะมาปวดหัวกับตะไคร่ อันนี้จะเป็น ซี โอ ทู Inline แล้วก็สิ่งสำคัญในการตั้งไฟนะครับ ผมเปิดไฟวันละไม่เกิน แปด ชั่วโมง Info Outflow ขอแบบแก้วและกันใสๆสวยดี ตู้นี้ขัดไปเรียบร้อยแล้ว คือตู้เดิมนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นแนวๆนี้ ดีไซน์ไปแล้ว ด้านหลังเป็นพุ่มๆขึ้นมา เป็นแนวอิวากุมิรวมกับกึ่งป่านิดหน่อย ไม่ต้องการจะดูแลมากนัก ต้นไม้ตอนนี้ฟูสมบูรณ์มากๆ และผมสามารถจะเอาไปใช้ในตู้ใหญ่ได้แล้ว หางกระรอกญี่ปุ่น อันนี้ยังไม่ค่อยโตนะครับ โตช้านิดนึง อันนี้เพลการ์ดโตดี อันนี้โตเร็วมากเลย แล้วก็ด้านหลัง hair grass ยาว ด้านหลังนู้นก็ยังโตช้าอยู่ อาจจะเพราะดิน แล้วก็แสงไม่แรงพอด้วย ตู้ หกสิบ เซน อันนี้ผมใช้ไฟแค่ สี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าเป็นตัวโปรของ Chihiros ตัวเก่า แสงก็จะลงแค่ประมาณนี้ ไม่ได้ทั้งตู้ ด้านหน้าผมใช้เป็นทราย แล้วก็จะเลี้ยงแพะ เราจะเลี้ยงปลาอะไร มีความสำคัญด้วยในการจัดตู้ไม้น้ำนะครับ ต้องเลือกชนิดให้ดี ก่อนหน้านี้ผมก็เคยพลาด เอาพวกปลาที่ต้องการความเป็น จี เอช สูงๆ พี เอช สูงๆ มาเลี้ยง ก็ต้องขอบคุณมากเลยทุกคนที่เข้ามาช่วยคอมเมนต์กันนะครับ ผมก็ค่อยปรับแต่งมาจนรู้สาเหตุแล้วแหละ ปลาที่ผมเลี้ยงได้ แล้วต้นไม้สวยเนี่ย ก็ต้องเป็นปลาที่อยู่ใน พี เอช ต่ำเท่านั้น แต่ จี เอช สูงเนี่ยก็ผมใช้ตัวนี้ช่วยได้ Equilibrium ตัวเดิม แล้วก็ตู้ตอนนี้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ไม่มีตะไคร่เลย ผมประสบปัญหาไม่มีตะไคร่ให้หอยกับพวกปลาดูดกิน ก็ต้องให้กินแตงกวากับอาหารเม็ดแทน เพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำประปา ก็ลดพวกตะไคร่ไปได้เยอะเลย แต่มันลดเยอะเกินไปนะครับ ไม่มีตะไคร่เลยสักนิด ผมไม่ได้ใช้พวกคาร์บอนน้ำแล้วนะครับ และคิดว่าจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่าพอใช้ไปเนี่ยปลาเราอาจจะป่วยได้ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น จะไม่ใช้เลยคาร์บอนน้ำ ผมเลิกใช้แล้วครับ และเนื่องจากเป็นงานที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมจะไม่ได้ถ่ายคลิประหว่างการทำ แต่เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกมาเพื่ออธิบายระบบทั้งหมดในตู้แล้วกัน น่าจะดีกว่า ผมจะได้โฟกัสในการจัดแต่งให้สวยงามตามที่ได้วางแผนไว้ แล้วก็แค่เอาหินไปวางในกล่อง เอาดินใส่ ปูพื้นให้เรียบร้อย เอาต้นไม้มาปัก แค่นั้น แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลันทิ้งไว้ก่อนโดยที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับ แต่ว่ามีต้นไม้แล้วบางส่วนย้ายมาจากตู้ซ้ายนี้เป็นต้นไม้ที่เราจะไปปลูกในนี้นะครับ นี่ได้มาเยอะเลย เพราะว่าเพาะจากแค่หนึ่งกระปุกดูจะดึงให้แม่ดูนะครับ แพนี้นี่นะข้างล่างเพียบเลย นี่ก็มาปลูกต่อได้ละ โอเค ตอนนี้ก็เป็นตู้อายุ สี่ วันนะครับ ใส่แจ๋วใส่ออโต้ไปแล้ว สอง ตัวทรายอันนี้ตอนแรกผมใส่ไปแล้วแต่ว่า มันเป็น ของ Crazystone มันจะมีเกล็ดที่ดูเหมือนจะคมอยู่ ผมเลยไม่อยากเสี่ยงกับปลาแพะนะครับ แต่น่าจะใช้ได้แหละ ผมลองหยิบบีบดูแล้วมันไม่ได้แข็ง แต่ผมจะเปลี่ยนไปนี้แล้วกัน LaPlata ADA สีต่างกันนิดหน่อย แล้วก็ LaPlata นี้เม็ดจะละเอียดแล้วก็กลมซะส่วนใหญ่นะครับ และแล้วผมก็ตั้งตู้เสร็จจนได้ครับ อันนี้อายุประมาณ ห้า วันแล้ว ตั้งแต่ที่เสร็จตู้ไป ก็ค่าน้ำทุกอย่างดีหมด ก็จะมีไนเตรต ไนไตรท์ สีชมพูนิดๆ เนื่องจากว่าใช้ดินไปเยอะครับ น่าจะออกมาจากดินแล้วก็พวกกระบวนการแบคทีเรีย ของ ADA Power Sand Info Outflow แบบแก้ว Outflow อยู่เหนือน้ำนิดนึง ตีลงไปก็ไม่ต้องใช้ skimmer เลย แต่ว่าเดี๋ยวพอ hair grass ยาวโตกว่านี้ผมก็จะเพิ่มตัว skimmer แล้วก็เป่าลมมา เพื่อต้องการให้พิ้วๆสวยๆด้วยครับ ต้นไม้ก็เอามาจาก ตู้เล็กที่เพาะไว้เหลือเฟือเลย เอามาปักลงไป ปลาต่างๆร่าเริงดี ก็ ค่าน้ำใช้ได้แบบที่ต้องการแล้วนะครับ นีออนเรนโบว์สั้น ผมไปเลือกมานะครับ เลือกตัวที่สั้นที่สุด จาก เจ เจ มา ยิ่งสั้นเนี่ยมันน่าจะดู เป็นมิตร ถ้าเริ่มยาว มันจะเริ่มดุนะครับ ผมมีอยู่ สาม ตัว ตัวหนึ่งมันจะยาวสุด มันก็จะดูดุหน่อย ก็เลยเอาไปไว้อ่างนอกบ้านกับ เพื่อนปลาเตตราอื่นๆที่ผมเลี้ยงไว้ข้างนอกด้วยนะครับ เลี้ยงอ่างไว้ด้วย ในนี้เหลือสองตัว โอเค ก็รอยาว ต้นไม้ต่างๆ ไว้ อัปเดตครั้งหน้าแล้วมาอธิบายกันว่าแต่ละชนิด คืออะไรบ้าง แล้วมันสวยงามยังไง ทำหน้าที่อะไรบ้าง หลักๆก็เป็น pearl grass นะครับ แล้วก็ hair grass ยาว ที่จะมีบทบาทสำคัญในตู้นี้ แล้วก็หินเป็นหินลาวาออสเตรเลีย ส่วนตู้เก่าเนี่ยก็ยังอยู่ครับ ต้นไม้ยังเหลือเยอะเลย ผมก็เลี้ยงกุ้งสุลาเวสี กับคิดว่าจะใช้เป็นตู้ในการเพาะ ปลาแพะแฮสตาตัสไปเลย เป็นการเทสด้วย เพราะว่าค่าน้ำสองแบบที่ต่างกัน ก็ให้ผลลัพธ์ต่างกันครับ